สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะพามาชมการผ่าชิ้นตาหัวบอนสีชายชลเราจะทำยังไงเมื่อเขาไม่กัดสีสีของเขาไม่ออกเราก็มีวิธีแก้ง่ายมากๆค่ะมาติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะ ต้นบอนสีที่เราทำการผ่าชิ้นตาของเขา เมื่อเขาไม่กัดสีเราก็มีวิธีแก้ค่ะเราก็ควรจะนำเขามาไว้ที่แสงแดด50ความร่ม50ค่ะ การที่เราผ่าชิ้นตา บอนสีชายชลแล้วเขาไม่กัดสีก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเก็บเขาไว้ที่ร่มเกินไป เราควรจะให้แสงแดดเขา50ความร่ม50ค่ะ ฮอร์โมน เราก็ควรจะใส่พอประมาณค่ะถ้าใส่เยอะเกินไปเขาก็จะแตกใบเร็วและต้นอ่อนเขาก็อาจจะไม่กัดสี และตัวช่วยสุดท้ายก็เป็นใบมะขามหรือใบก้ามปูค่ะ จะช่วยให้เขากัดสีเร็วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำให้เขากัดสีง่ายมากค่ะใบมะขามค่ะเราก็หมักไว้กับดินหมักค่ะ และปุ๋ยคอกค่ะ เราหมักเอาไว้ประมาณ7วันค่ะ หมักแบบนี้ไว้7วัน และ ใส่จุลินทรีย์ก็ได้ค่ะ เราก็ควรหาพลาสติกสีดำมาคลุมให้เขาพลาสติกสีดำจะช่วย ย่อยค่ะ เพราะเขาเกิดความร้อนค่ะเขาช่วยย่อยจุลินทรีย์ได้ดีมากเลยค่ะ ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นต้นบอนสีชายชลที่เขากัดสีแล้วค่ะ ถ้าเขากัดสีแล้วเราก็เก็บไว้ที่ร่มลำไรได้ค่ะ เราก็ควรจะมีจานรองน้ำหรือถาดรองน้ำให้เขาค่ะ เราจะเลี้ยงแบบ ใส่ตู้อบก็ได้ค่ะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราควรมีจานรองน้ำหรือกระบะรองน้ำให้เขาค่ะ เขาจะโตไวค่ะ การเลี้ยงแบบธรรมชาติก็จะทำให้ต้นเขาแข็งแรงค่ะ แล้วเราก็หาที่รองน้ำแค่นี้บอนสีชายชลก็จะต้นใหญ่และแข็งแรงเร็วค่ะ และเราก็ควรจะใส่ฮอร์โมนให้เขาอาทิตย์หนึ่งเราใส่ให้ครั้งหนึ่ง ปุ๋ยคอกเราควรจะใส่เดือนละ1ครั้งค่ะ อย่าใส่มากเกินไปค่ะ ค่ะ การเลี้ยงบอนสีชายชลให้เขากัดสี โดยที่เราผ่าชิ้นตาก็ง่ายค่ะ นำเขาไว้ที่แสงแดด 50 ความร่ม 50 และใส่ใบมะขาม ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ ให้ฮอร์โมนเขาแค่นี้ไม่นานเขาก็จะกัดสีแบบนี้ค่ะ ถ้าร่มเกินไปเขาก็จะไม่กัดสีค่ะ เราควรจะนำเขามาไว้ที่แสงแดด 50 ความร่ม 50 แต่อย่าให้เขาร้อนจนเกินไปค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ